แล้วอะไรวะเดวันหน้าหยีหน้าหยี ขนมปังหน้าแมว
ให้โจทย์เป็นขนมปังเฉยๆอะ
แล้วมึงดูกู ตอนนี้ครบแล้วใช่ไหมเพราะว่า
โหยะ
โฮยะอ๋อโฮยะ
โฮยะที่ใคร
I get a hoya.
โฮยะที่ใคร
วาดไง
แล้วใครต้องวาดก่อนเหรอ
วาดไงวะเดี๋ยว
ใครอะ
ว่าจะไก่
ใครอ่ะใครต้องวาดอ่ะ
เราต้องวาดของคนอื่นอะเราต้องวาด
โดนอัด ตกน้ำน้ำแตกเปียกไปหมด
มันต้องพูดมันพูดมันพูดมันพูด
อะไรวะ
ไปได้อะไรไป
โอ้ยเชี่ยมันคือเชี่ยอะไรใครจะไปรู้วะ
ก็วาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการไปโอ้ไม่นะ
สนา
น่ารักจังเลย
มันมีเสียงด้วยเหรอ
มีเสียงเต้น
อะไรวะกูจะอธิบายยังไงเนี่ย
โอเคโอเคได้เลยสัตว์ ใช่ป่ะวะ
เขียนนะ
ใช่แน่
อะไรวะกูคิดไม่ออก
What the fuck โชคดีนะ
นี่แหละ ต้องถูกต้องแน่ๆเดี๋ยวนะ อันนี้กูจะว่าไงเด็กเชี่ยนี่ไง
One hour later. 2 hours later. The next day.
ใช่
กูให้โจทย์เพื่อนยากไปเนี่ย
ช่างแม่งไรเชี่ย ความคิดในหัวในภาพมันมีเว้ยแต่เขาจะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ออกเว้ยมันไม่ออกมาในจากหัวกูอ่ะ
เอาล่ะหัวข้อไงต่อครับ
นี่
ดูอะไรของมึงอ่ะเนี่ย
ใช่ของกูเอง
ของมึงเหรอ
โอ้
แล้วเป็นโดเรมอน
แล้วอะไรวะเดมอนหน้าหยีหน้าหยี
โคตรเหี้ยเลย
ดูมันยากกูดูไม่ออก
ตัวละครกูการเติร์ดไอเนยทายถูกไอเนยทายถูกไอเนยทายถูกไอเนยรู้ได้ไงวะ
กูไม่รู้เห็นภาพแล้วกูจะปวดหัวไอ้ผ่าน
โคตรเหี้ยเลย
โดเรมอน
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ชื่อเท่โดนัทตกน้ำเตะ ไอ้เหี้ยแล้ววะเนี่ย
คือ
นี่อะไร
เอ๊ะ
กูไม่ตอบว่าอะไร กูตอบว่าสไลด์
ไอ้เหี้ยแล้วกูว่าต่อพยายามแบบ ขวดอะไรขวดไซบิ๊ก ทำอะไรกันยา
คือว่าเดาก็คืออะไรกูเลยว่า
หมอหนอนในบ่อน้ำอะไรวะเนี่ย
อะไร
กูได้ว่าคนแรกเลย พระ
เรื่องขอทาน
หลวงพี่ดื่มกาแฟ
น้องวิน
ลอย เน้นน้อย
อ๋อเราได้เนี่ย
มันมั่วเลย
ตอนนี้เห็นน้อย
โอ้โหยี่สิบว่าคนขี้เกียจเลย
หลวงพี่
หลวงพี่
ได้อยู่
ขนมปังหน้าแมว
หน้าแม่
ไอ้โจทย์เป็นขนมปังเฉยๆอ่ะ
แล้วมึงดูกู
ไอ้นี่ก็ตีที่นี่ก็ตีเลยสัตว์
ไงมันเจ็บวะ
ยังมีขนมปังอยู่
ขนมปังขนมปัง
ขนมปังยังขนมปังอยู่ยังคอนเซ็ปต์ขนมปัง
เอ้ยอันนี้
ขนมปังแถวที่ไม่ได้หั่น
แถวไม่ได้หั่น
เทียบปอโคตรโยนเกมอะ ขนมปังหน้าเห็บ
มันเหมือนเห็บอะวัวมีดาบ
โอ้โหอันนี้คนมั่วอันนี้คนมั่วใครว่า
วัวมีดาบยังเป็นวัวมีดาบอยู่
แล้วดูมึงดูนะแล้วดูนะ
วัว
แล้วดู
กูเนี่ยกูได้เนี้ยกูเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
อ๋อกูได้กูตอบไอ้เด
ใส่ก่อน
แล้วมึงดูมึงใส่กรอบว่าโคสีแดงแล้วมึงดูกูว่านะ
เนี่ยเนี่ยกู แล้วเนี่ยกูเขียนคำตอบกูเขียนคำตอบ
ตัวก้าวใหญ่ใจเกเร
โอ้ยยังมึงดูคนว่ามาแต่แรก
พี่โตนโหละพี่โตนก้าวใหญ่
นี่กูก็เซ็งเลย
อ๋อ
อุ้ย
เกเรเอ้ยยังพี่โตนอยู่
โจอันนี้คือโจนะ
ก้าวเกเรเกเร
เกเร
เหี้ยโคตรโยนเกมไอ้เหี้ย
เฉยเลย
พินเกเลย
ไอ้วินเฉยเลย
เฮ้ย
ไอ้นี่ว่าที่มอเตอร์ไซค์
ดับอ่ะ คอมดับ
อะไร
คอมดับ คอมดับ
อะไรวะ
มากับมาอะไรเราใช้แง่ๆไงยกขายด้วย
ไอ้ขับมอเตอร์ไซค์กินเค้นตอนไหนวะ
หาของมอนเจอเครื่องใช้ไฟฟ้าอ๋อกูรู้แล้ว
แล้วมันกลายเป็นอันนั้นไปได้ไงวะเนี่ย โอเคนี่ยังคอนเซ็ปต์อยู่ตู้เย็นทันสมัย
มันสามารถใช้เส้นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะกูไม่รู้เนี่ย
ได้
แล้วกูถ้า smart ตู้เย็น smart
ตู้เย็นสมัย
ไม่กูนึกว่าให้วาดแบบเป็นโจทย์เหมือนที่เราเคยเล่นกูก็เลยเขียนมันกว้างๆไง
โจทย์เหรอ เดี๋ยวตู้เย็นอวกาศ
ขาดไง
อะไรวะ
ตู้เย็นตู้เย็นอะไรจาก
โอ้ยเหี้ย
อยากลองภาพเคลื่อนไหวมา
อ่ะลอง
มีหลุดมีหลุด
เล่นยังไงอะ
เราบินสมมติว่ากูวาดรูปโดเรมอนแล้วต่อมาไอเตอร์วาดโดเรมอนแบบใช้กล้ามแบบมีกล้ามบึกๆอ่ะแล้วก็วาดต่อเป็นโนบิตะต่อยหัวโดเรมอนหลุดก็ได้ประมาณนั้น
อารมณ์ frame by frame อ่ะเพราะว่านี่มันถ้าภาพห่างมากมันก็ภาพมันจะไม่ต่อเนื่องกัน
พร้อมหมดทุกคนแล้วนะ let's go ภาพเคลื่อนไหว
พร้อมหมด
เลยเราต้องตั้งโจทย์กันปะวะ
ไม่อันนี้วาดคือวาดขึ้นต้นเลยก็ได้เดี๋ยวคนอื่นวาดต่อ
ว่าอะไรดีวะ
อะไรดีวะ
ว่าอะไรดีวะเนี่ย
นี่วาดนี้เลย
อ๋อนี่เดียว
ใช้มือใช้อัตโนมือเดี๋ยวไม่ใช่ดิสีแดงทำไมกดไม่ติดวะเนี่ย
ว่าไม่ทันแล้ว
เฮ้ยรับเทิร์น
ใจเย็นๆนะ
นี่เนี่ย โอ้
โอ้ เหี้ยขยันถมสีมาหน่อยแบบ
อะไรอะ อะไรวะเนี่ย
ใจร้ายเกิน
สร้างชั้นใหม่เพื่อภาพเคลื่อนไหวอ๋อ
เวลามัน เร็วขึ้นป่ะวะ
วาดต่อวาดต่อวาดต่อซีน
ก็ต่อเป็นภาพขยับเป็นเรื่องราว
เออ
ไม่รู้จะวาดอะไรแล้ว
วาดเรื่องราว
What?
อ๋อ
ว่างจริงๆ ชิบหายละ ไวขึ้นปะเนี่ย
ไม่นะ
เออไม่ใช่
ไม่รู้
แต่ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
อะไรวะนี่
ยังไงก็ได้ปะว่าเลย
ไอ้เชี่ยไม่ทันแล้ว
แม่ปอมีเวลาอยู่
เก็บรายละเอียด
ละเอียดต้องรีบจัดจานแล้ว
รีบมากกูรีบมากโคตรไว
ปอ3 2 1
ไม่ทัน
ไปเนี่ย
ยังมีกันเนี่ยโอ้โห
อะไรวะใครมันเผาวะเนี่ย
เกลียดเลยเฮีย
มึงเผาวะเนี่ยโอ้แล้วทำไมมันน่าเกลียดจังวะ
ไม่ทัน
มาดูเรามาดูผลงาน
เอายังพร้อมยัง
กำลังงง
พร้อมยัง
พร้อม
อันนี้กูเองพระอาทิตย์ยิงลำแสง
กูว่าเลยไอ้ปอกว่าต่อมึงเนี่ยกูว่าต่อมึง
เฮีย
กูเลยว่า
เฮียเลยที่ว่าโลกเลย
แม่งเอ้ย
อ๋อ
มาดูในเรื่องต่อนี้
ไอ้เหี้ยโลกโซ่สู้อ่ะ
มีโลกสู้โลกสู้โลกปล่อยพลังสู้โอ้โห
เหลือคนเดียว
โลกชนะ
งง
ว่าแต่กินในเรื่องต่ออ่ะ
ยังกลับมาสู้ต่อ
เอามาที่กลับมา
อะไรอะไรเนี่ย
พระอาทิตย์กลับมา
เราเอา
อ๋อ
อะไรเนี่ย
โอ้เขาโยน
ไม่ใช่กูไม่ได้โยน
จะโย
อ๋อต้องวาดไอ้นั่นเลยเหรออ๋อ
อ๋อ
ตอนแรกมันเป็นหนอนแต่เนี่ยกูว่าอยู่คืออะไร
อะไรวะมันไม่คุ้นเลยอ่ะมันไม่คุ้นเลยอ่ะ
ต่อมึงเนี่ยต่อเนมอน
เดี๋ยว
ดูกูว่า
ไอ้เตอร์ต่อยอดความคิดกูได้ถูกต้องเลย
เฮ้ย
ว่ากิน
โคตรโหด
โอ้ยยังโหด
เราวาดผิดว่ะ
เออต่อสุดยอดเลยเตอร์
อะไรวะ
มันมา
มันดิ้นเหรอ
อะไรมานี่ได้ไงวะเนี่ย
โยนเกมโยนเกมโอ้โยนเกม
ไอ้โป
คิดว่าข้าม
โปทำไรอะโป
เอามันยิงกระแสไงกูยิงต่อ
โยนเกม
ขโมยก็ว่าอยู่เฮ้ยมันมีภาพนี้ด้วยเหรอวะไม่คุ้นเลย
ข้ามุยเฉยเลย
วาดภาพหนึ่งแล้วภาพหนึ่งมันเองอยู่
ของไอโซนัส
อ๋อมันคือตัวนี้อ๋อมันคือตัวนี้เหรอวะเนี่ย
นี่เอง
มันมีด้วยวะ
แล้วแม่งมีคนวาดเป็นคนกูเลยวาดเป็นคนเดี๋ยวคอยดูแม่งเอ้ย
ไอ้มันว่าตัวแล้ววะเดี๋ยว
ก็มันลงสีไป
เอาเนี่ยเอามันกันภาพนี้อ่ะแล้วกูดูนะแล้วกูเกลียดแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกูก็งงรุ่นที่10ไปไหนวะมึงเจอรุ่น11กูรุ่น11กู
อะไรอะไรของมึง
โอ้มันมั่วเลย
นี่สองอะไรเนี่ย
ไอ้กูเขียนไม่ทัน
รุ่นนี้อ่ะ
จะมีคนเดียว
continue อ๋อ to be continue
จบแล้วเหรอ
อ๋อหมา
อ๋อกูรู้แล้วไอ้ภาพกลมๆนั้นปะวะ
อะไรวะ
ไอ้กลมๆนั้นปะวะ
ไว้ด้วย
เดี๋ยวกูว่าต้องมีคนวาดกลมๆแน่เลย
กูวาดอะไรวะนี่เหมือนกูไม่ได้วาดเลยกูวาดเหรอ
ของแนว
กูไม่ได้โยนด้วย
โอ้โหเหี้ยเลยนี่เขาเหี้ยเลยนี่เขาเหี้ยเลย
เอาละ
อะไรวะว่าอะไรวะ
เอา
ก็ดูมันวาดมาดิ
อ๋อมันกลายเป็นหน้ายิ้มหมดเนี่ย
โอเค
อ๋อมันกลายเป็นหน้านี้แล้วดูกูนึกว่าแม่งเป็นคนไอ้ห่า
ดูแล้วสีดำมันปืดปืดกู
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้โมมาอย่างดีเลยว่ะ
โยนจริง
มาจากหมา
สลาม
อ่ะสลามไปดูนะ
เหรอวะยี่ด้วยเหรอวะ
ตามเหรอ
เดี๋ยว
ตุ้มแบบนี้เลย
ไหนบอกภาพเคลื่อนไหวไงแต่นี่ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวนี่มันภาพเป็น
ตายเอาตาย
พี่เอาเจอสาว
เอาเจอสาวโอ้
เหี้ยอะไรอ๋อโอ้วาดไม่เสร็จ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฮ้ยมันเป็นรูป
เอ้ยโอเค
อะไรวะเนี่ย ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูดูดิ แฮร์รี่
ไม่นั่นเหรอ
แม่งสลามกูกลายเป็นวิญญาณเฉยเลย
พี่ม่อน อ๋อคือกูวาดต่อ
กูว่ารูปกลมๆมันน่าจะมาจากอันนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเผาอ่ะอันนี้เผาจริงอันนี้เผาจริง
อะไรนี่
อะไรเนี่ยพวกมึงเรียนมัลติมีเดียมาได้ไงเนี่ย
มาเนี่ยอ๋อกูแล้วจุดๆอ่ะเดี๋ยวกูก็เลยเติม story ให้แม่งเลยจุดๆอ่ะไอ้ห่าเอ้ย
กูไม่วาดรูป
กูก็เติมให้กูก็เติมให้
คอยดูตอนจบนะเว้ยมึงคอยดูตอนจบ
ด้วย
แล้วเนี่ย
กูให้วาดรูปบอลเด้งไอ้เหี้ยพวกมึงวาดอะไรกันเนี่ย
เปลี่ยนนะเปลี่ยน story
เมื่อกูว่าต่อมามึงดูนะมึงดูนะ
เปลี่ยน story
โอ้โหไอ้เหี้ยน่ากลัว
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหจากรูปบอลเด้งเป็นเชี่ยอะไรกันไม่รู้
กลายเป็นทีม
หาย
คนนึงก็มึงว่า
ส้มอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเราจระเข้มาได้ไงอ่ะ
เอ้าไม่ใช่หรอ
เอาไป
อ๋อกูเอง
ไหนจะไงต่อวะ
ไอ้เหี้ยต่อไปกูนี่หว่าไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยตายติดคอตาย ติดคอตาย อ๋อกูรู้แล้ว
โอ้โหโยนเกมโอ้
รู้แล้วต้นกล้วยมาจากไหนไอ้ห่าเอ้ยกูเลย
โอ้โห เอาโหไม่ได้เกี่ยวเชี่ยอะไรเลย
ดูมึงดูไอ้ปอมันว่าดิมันว่าหลุมศพ ปอมันว่าหลุมศพมา
จระเข้มันตายไงจระเข้มันตายกูเลยว่า
ไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจอ่ะไอ้ห่าเอ้ย
ภาพเคลื่อนไหว
แล้วเคนะมึงเขียนว่าเคด้วยนะ
ใช่ดิเค
อ๋อ
เอออันนี้นี่อยู่ สักพักหนึ่ง
อยู่ตรงไหนวะ
สักพักหนึ่งมันไม่ใช่น้ำตาเว้ยเนี่ยสักพักหนึ่งมันไม่ใช่น้ำตา แล้ว สักพักหนึ่งแล้วกูเลยแม่ง
อ๋อ
ที่น่ากลัว
แม่งมาเวน่ากลัวเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้กลับสู่น่ารักเว้ยอีกครั้งจากใครสักคนนี่แหละไอ้มอนเนี่ย
มันจะกลับมาโหดเหมือนเดิมเว้ย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ปออะไรเนี่ยเดี๋ยว
มาจากไหน
เฉยเลย
อะไร
อะไรวะเนี่ย
โดเรมอนเฉยเลย